เพื่อนๆชาว Morning Moon Village ทุกคนนะครับ ก็พบกับช่อง Crypto Rock นะครับ ช่องของเราก็จะเน้นในเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเกมนะครับ เกี่ยวกับการขุดเหรียญนะครับ เกี่ยวกับเหรียญต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งก็จะทยอยทำคอนเทนต์ออกมาให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะคำนวณนะครับ ผลผลิตที่เราจะได้ นะครับ เมื่อเราลง เมล็ดแปะลงไปในแปลงปลูกนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของเพื่อนๆที่เล่นอ่า Morning Moon Village อย่างเช่นท่านลง หนึ่งพัน เมล็ด ท่านจะไม่รู้ เฮ้ย ฉันลง หนึ่งพัน เมล็ด แล้วฉันจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ทุกสิ่งง่ายแล้วนะฮะ ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ MMV Easy ด้วยนะครับ ที่ช่วยให้ชีวิตของชาว เกษตรกรอย่างพวกเรานะครับ ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมขออนุญาตอธิบายไปแต่ละผ่านนะครับในเว็บไซต์นี้นะฮะ ส่วนแรกนะครับ ในตัวเว็บไซต์นะครับจะบอกราคาค่าเหรียญณปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น KUB ตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับ ยู เอส ดี ที สามสิบสี่ บาทนะครับ LUMI อยู่ที่ สิบแปดจุดสี่เก้า นะครับ แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสาม นะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณผลผลิต ต่อวันนะครับ ปัจจุบันคำนวณได้ สาม รูปแบบนะครับ ก็คือว่าคำนวณการลง seed ของท่านนะฮะ คำนวณการลง stem ของท่าน คำนวณการลง LUMI ของท่านนะครับ LUMI ตรงนี้ก็คือฟาร์มบัวนั่นเองนะฮะ seed ก็คือการปลูกปกตินะครับ กับ stem นะครับ ว่าท่านลงไป stem ไปเท่านี้นะครับ แล้วท่านจะได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับสำหรับสายลงทุนนะครับ แต่ละอันก็จะมีคอนเซปต์ของเขานะครับ หลังจากท่านเลือก เสร็จนะครับว่าท่านจะคำนวณแบบ seed stem หรือว่า LUMI นะครับ ผมลองแบบ seed ให้นะถัดมานะครับ ท่านก็จะเลือกว่าอ่าแล้วเมล็ดที่ท่านจะลงปลูกเนี่ยคือเมล็ดอะไรนะครับมะเขือเทศ นะครับข้าวโพด cabbage หรือว่าแครอทนะครับ ท่านก็เลือกนะครับ cabbage นะครับ โปรแกรมนะครับจะดึงนะครับตัวอัตราการคูณนะครับ มาให้โดยอัตโนมัตินะครับ รวมถึง total liquidity ด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีที่เว็บไซต์เขาทำให้เลยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องมานั่งกรอกเอง โดยที่เราจะต้องไปดูค่านะครับที่อยู่ในเกมนะครับ แล้วเราต้องมานั่งกรอกเองนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมกดที่ว่าอยู่ตรงไหนให้นะฮะ นะฮะเขาบอกว่าคลิกที่แปลงผักผักนะฮะที่จะปลูกในเกมนะครับ แล้วมันจะมีค่า total liquidity แสดงอยู่ท่านต้องมากรอกเอง แต่ปัจจุบันไม่ต้องกรอกนะครับ โปรแกรมดึงมาให้อัตโนมัติ ท่านกรอกแค่จำนวน seed ที่ท่านจะลงครับ อย่างเช่นผมจะปลูก cabbage หนึ่งพัน เม็ดนะครับ พัน seed นะครับ ผมจะได้ผลผลิตนะครับ ระบบคำนวณออกมาให้เรียบร้อยฮะ Produce rate นะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า crop per day นะครับ แปลว่าผมจะได้ผลผลิตนะครับ ผมลง หนึ่งพัน เมตรนะฮะ ผมจะได้ผลผลิตก็คือเป็น cabbage ออกมาทั้งหมด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ รวม สอง วันใช่ไหมฮะ ผมก็จะได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะได้เป็น ยี่สิบสองจุดเก้าแปด นะครับ ลูก ผมได้ cabbage ออกมานะครับ เสร็จแล้วถ้าผมเอาไปขายไคลี่ล่ะนะครับ ไคลี่ก็จะคิดเปอร์เซ็นต์ผมไปนะฮะ หักค่าเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าผมขายไคลี่ผมจะเหลือ สองจุดหนึ่งแปดสาม นะครับ จากที่ผมมีทั้งหมด อ้าว โอ้โห ราคา real time มากเลยนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ total liquidity อ่า total liquidity เปลี่ยนนะครับ การคำนวณเปลี่ยนทันทีเลยนะฮะ ตอนนี้ขึ้นแล้วนะฮะ เมื่อกี้จาก ยี่สิบสอง จุดกว่าๆนะครับ ตอนนี้มาเป็น ยี่สิบสาม นะครับ ขายไคลี่ได้ สองจุดหนึ่งแปดห้า นะครับ แต่ถ้าถือกำเป็น LUMI สดๆเลยนะฮะ เราได้ สองจุดสาม LUMI นะครับ เอาไปขายไคลี่โดนหักไปนิดนึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า เออ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า นะครับผม estimate ออกมาแล้วเป็นเงินบาทนะครับ ท่านก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทนะครับ สำหรับการลงเมล็ดปลูกทั้งหมด หนึ่งพัน เมล็ดนะครับผมครับ ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ท่านเลือก tomato corn carrot นะครับ เขาจะดึงค่า total liquidity ออกมาให้เลยนะฮะ ช่วงนี้ที่น่าสนใจนะครับ คือแครอทครับ อันนี้ผมผมบอกแบบจุๆเลยนะฮะ สมมุติว่าผมลงแครอทหนึ่ง seed นะครับ total liquidity ของแครอทตอนนี้เนี่ยต่ำมากฮะ เมื่อก่อนเนี่ย สามพัน ขึ้น สี่พัน นะครับ สามพัน สามพันห้าร้อย ปัจจุบันเนี่ยผมเคยเห็นต่ำสุดนะอยู่ สองพัน สองพันสองร้อย นะครับ สิ่งที่ท่านจะได้เนี่ยคือกำไรที่มากขึ้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมได้กำไรแค่สมมติผมลง seed หนึ่ง seed นะฮะ ก็คือเอ่อสิ่งที่ผมจะได้เนี่ย ปกติถ้าผมไปขายอ่าหนึ่ง seed เนี่ยมันก็จะได้ประมาณอืมอ่าผมขอยกตามการคำนวณนี้แล้วกันนะฮะ ก็คือหนึ่ง seed นะครับ มันจะผลิตออกมาให้ผม สิบหกจุดสี่สี่ นะครับ โดยใช้เวลา สอง วันนะครับ ผมจะได้แครอทออกมาทั้งหมด สิบหกจุดสามหก หัวนะครับ โดยที่เมื่อก่อนนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ครับ หรือ สิบสอง เนี่ย สิบสี่ ประมาณ สิบสี่ ฮะ ประมาณ สิบสี่ เพราะว่า total liquidity มันอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะ แต่ตอนนี้ total liquidity เนี่ยมันต่ำลงไปนะ ผลผลิตของท่านก็จะได้เยอะขึ้นนะครับ ช่วงเนี้ยเน้นเลยฮะ แครอทครับ ทีเด็ดนะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ คนเห็นต่ำๆอย่างนี้เขาก็จะไปเทลงกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ผมเห็น สองพัน ปั๊บนะฮะ เผลอไม่ทันไรครับ พุ่งขึ้นไป สามพัน ทันทีนะครับ ท่านก็ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะฮะ ใครลงก่อนได้ก่อนนะครับ ไปขายไคลี่ก็จะได้ราคานี้นะครับ estimate ออกมาเป็นเงินบาทก็จะเท่านี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปไปดูกันที่ STEM นะครับ ตัว STEM ก็เหมือนกันนะครับ หลังจากท่านซื้อ STEM มาแล้วเนี่ยท่านสามารถมาคำนวณได้ว่าอ๋อเราคือมันอาจจะเริ่มต้นอย่างนี้ฮะท่านท่านอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ยฉันอยากจะได้ รายได้เท่านี้ต่อวัน สมมติผมอยากจะได้วันละพันบาทนะฮะ ผมจะต้องปลูกกี่ STEM อ่า นะครับ สมมติผมลงไปเลยตรงนี้หนึ่งล้านห้านะครับประมาณนะครับโดยประมาณก่อนแล้วกันฮะขออนุญาต แล้วทีนี้ผมจะปลูกเอ่อเป็นข้าวโพดนะครับ สมมุติว่าผมลงไปร้อย STEM โอ้ผมได้ สิบแปดจุดเก้า บาทต่อวันแหมไม่เพียงพอฮะ ถ้าผมลงห้าร้อย โอเคได้มาเก้าสิบสี่บาทท่านั้นถ้าผมคำนวณว่าผมอยากจะได้สัก วันละ นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ น่าจะต้องห้าร้อยห้าสิบนะ อ่าโอเคครับสมมุติว่าท่านอยากได้เงินทุกๆวันวันละหนึ่งร้อยบาท นะครับโดยการนำเงินไป stake นะฮะซื้อ STEM เข้ามานะครับ STEM แบบไอ้นี่ด้วยนะครับขอโทษฮะผมลืมอธิบายข้างบนนะครับ STEM มีสองแบบนะครับมีคู่เหรียญสองคู่นะครับก็คือหนึ่งนะครับเป็นคู่เหรียญ KUB LUMI สองเป็นคู่เหรียญ LUMI USDT นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านซึ่งตอนนี้เนี่ยผลตอบแทนของ ยู เอส ดี ที เนี่ยจะดีกว่านะครับเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้อันอันนี้คือมันมันตอบด้วยโจทย์ตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าราคา ยู เอส ดี ที เนี่ยมันต่ำกว่านะครับจำนวน STEM ที่ท่านซื้อได้เนี่ยมันเลยจะถ้าท่านลงเงินเท่ากันอ่ะจำนวน STEM ที่ท่านซื้อกับอ่า ยู เอส ดี ที นะครับท่านจะได้จำนวนเยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ถ้า STEM มันเท่ากันเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่า ยู เอส ดี ที ท่านต้องได้ผลกำไรถูกกว่าน้อยกว่านะครับโอเคครับ ทีนี้ถ้าผมต้องการลงเป็น KUB นะฮะเห็นช่วงนี้ KUB ตกแหมน่าเข้าจังเลยนะฮะแล้วก็ ราคา LUMI ก็ตกด้วยนะฮะสิบแปดบาทหน่อยๆนะฮะ KUB ก็ตกถ้าท่านมองว่าเอ้ยช่วงนี้แหละน่าเข้า ท่านเข้าไปเลยนะฮะแล้วท่านอยากได้วันละหนึ่งร้อยบาทท่านไปซื้อ STEM มาทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบ STEM ครับ ทีนี้ห้าร้อยห้าสิบ STEM ท่านต้องใช้เงินกี่บาทนะครับท่านไปคำนวณอยู่ในโปรแกรม shop ได้เลยนะครับตัว shop นะครับจะมีให้กรอกล่วงก่อนล่วงหน้าได้ว่าโอเคท่านกรอกไปเลยฮะว่าท่านต้องการห้าร้อยห้าสิบ STEM เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็น LUMI ให้ท่านเลยนะว่าท่านจะต้องใช้กี่ LUMI นะครับท่านก็ไปโอน KUB มาจาก Bitkub Bitkub Exchange นะฮะโอนเข้ามานะครับแล้วก็ไปซื้อ LUMI นะครับ แลกเป็นออกมาเป็นเงิน LUMI นะครับแล้วก็มาซื้อ STEM ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วท่านก็ นำเงินนี้ส่วนนี้ไป stake นะครับเป็น yield farming นะครับท่านก็จะได้เงินวันละร้อยบาทร้อยบาทร้อยบาท การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ อัตราการตอบแทนผลตอบแทนต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เงินของท่านท่านตัดสินใจเองนะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับ ถัดมานะครับ LUMI นะครับอ่าเมื่อกี้ขอโทษนะ ข้อเสียอ่าเรียกว่าไม่ใช่ข้อเสีย เรียกว่าจุดที่ผมอยากให้ทางโปรแกรมเมอร์นะครับ ฝากไปถึงทาง MMV Easy นะครับว่าก็คือว่า total liquidity ในเมื่อท่านดึงมาจาก seed ท่านดึงได้แล้ว stem ท่านจะช่วยดึงมาให้หน่อยนะครับ <laughs> เพื่อความสะดวกของผู้ใช้งานเนี่ย ก็จะเยี่ยมไปเลยนะครับ ก็จะขอขอบคุณมากๆนะครับ รวมไปถึง LUMI ฟาร์มวัวด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ total liquidity ก็อยู่ที่ประมาณล้านห้าครับ ตอนนี้เนี่ยผม stake ไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย LUMI นะครับ อ่ะก็มาดูกันเลยว่าทาง MMV Easy เนี่ยเขาคำนวณตรงไหมนะครับ ซึ่งตรงเลยฮะ ตอนนี้เนี่ย อัตราการผลิตนมของผมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสาม นะครับ ต่อวันนะครับ ซึ่งผมก็ตอนนี้กำลังตัดสินใจครับ ว่าจะสะสมนมไปทำอะไรดีนะเพราะว่าใน Milk Shop เนี่ยตอนนี้ เอาตรงๆนะฮะไม่มีอะไรน่าแลกครับ วันก่อนนี้ผมไปดูคลิปคุณ คิว คิว นะครับ เขาซื้อกล่องวัวนะครับ Milk Box นะครับมา สิบ กล่องแล้วเปิดพร้อมกัน สิบ กล่องนะฮะ ปรากฏว่า เป็นเกลือสักเก้ากล่องฮะ ได้มากล่องเดียวคือได้เจี๊ยบขาวฮะ นะครับ ตัวเดียวนะครับ ผมเลย เอ๊ะผมเนี่ย มันจะคุ้มไหมนะ มันต้องดวงจริงๆนะมันต้องดวงดีจริงๆ ผมก็กำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะไอ้นมที่ผมสะสมได้เนี่ยนะ ผมจะเอาไปแลกเป็น seed แครอทดีไหม โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะแครอทน่าปลูกมากนะครับ เพราะว่า total liquidity ค่อนข้างต่ำนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการแนะนำเว็บไซต์ MMV Easy นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาขึ้นมาด้วยนะครับ ที่ทำให้ชาวหมู่บ้าน Morning Moon Village มีชีวิตที่ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ก็ขอลาขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นค่ากาแฟให้กับผู้ให้กับทางผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ ในวันนี้ก็คงจะหมดการแนะนำนะครับ ตัวเว็บไซต์ MMV Easy นะครับ ก็เป็นเว็บที่ช่วยให้ชีวิตของชาวเกษตรกร Morning Moon Village เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้ทางเว็บนะครับ พัฒนาให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเว็บมากๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Lolem Board นะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถรู้มูลค่าฟาร์มของท่านว่าณปัจจุบันเนี่ยมูลค่าฟาร์มของท่านเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ครับในวันนี้ก็คงจะหมดการแนะนำนะครับ ตัวเว็บไซต์ MMV Easy นะครับ ก็เป็นเว็บที่ช่วยให้ชีวิตของชาวเกษตรกร Morning Moon Village เนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้ทางเว็บนะครับ พัฒนาให้ดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ต้องขอขอบคุณทางเว็บมากๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะมาแนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า l o l e m Board นะครับ ซึ่งจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถรู้มูลค่าฟาร์มของท่านว่าณปัจจุบันเนี่ยมูลค่าฟาร์มของท่านเนี่ยมีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าท่านชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ไว้หน่อยนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ